ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนนะครับ ครับสำหรับอัปเดตในส่วนของกราฟ Luna Classic วันนี้นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บาทนะครับ จุดนี้นะครับกราฟก็ได้มีแนวโน้มนะครับลงมาเช็คที่จุดแนวรับนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บาทนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ากราฟนะครับก็ได้ลงมาเช็คนะครับและมีการดีดตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถทะลุลงมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับอัปเดตวันนี้นะครับก็มาอัปเดตกันแบบรายวันนะครับ อัปเดตกันทุกวันนะครับในส่วนของเทรนของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับและแนวต้านนะครับและในส่วนของเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็สำหรับการอัปเดตจุดนี้นะครับก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับจุดที่หนึ่งนะครับที่เราเฝ้าระวังกันนะครับในส่วนของราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บาทนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับในส่วนของแนวรับจุดที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ บาทนะครับในส่วนนี้นะครับกราฟก็ยังอาจจะไม่ลงมาถึงจุดนี้นะครับก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันต่อนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็ยังอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสอง บาทนะครับในส่วนของแนวต้านเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับแนวโน้มนะครับก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปนะครับในส่วนนี้กราฟก็ยังไม่สามารถทะลุในส่วนของจุดแนวรับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด บาทได้นะครับก็ในส่วนของแนวต้านจุดที่สองนะครับจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคาที่เราเฝ้ารอจับตากันนะครับในส่วนของแนวต้านเหรียญ Luna Classic นะครับจุดนี้นะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด บาทนะครับตรงนี้ก็ยังเฝ้ารอกันอยู่นะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของแนวโน้มเหรียญ Luna Classic นะครับในส่วนของ pattern ขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ pattern ขาขึ้นนะครับก็สำหรับราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับเกิดปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในส่วนนี้กราฟก็จะออกมาใน pattern รูปแบบประมาณนี้นะครับ อ่าจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ pattern ขาขึ้นนะครับ ในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ถ้าเกิดนะครับกราฟมีแนวโน้มนะครับทะลุในส่วนของแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองสอง บาทนี้ไปได้นะครับ ในส่วนนี้กราฟก็จะออกมาใน pattern นี้เลยนะครับ ก็อาจจะปรับตัวขึ้นมานะครับ มาชนเส้นสีขาวนะครับ ที่เราได้ทำการตีเส้นไว้จุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามเก้า บาทนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของ pattern ขาขึ้นก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็เฝ้าติดตามราคากันต่อไปนะครับ ในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับ จุดนี้นะครับกราฟก็ได้มีการลงมาทำเทรนนะครับ ในส่วนของจุด pattern นะครับ ก็ถ้าเกิดนะครับกราฟขึ้นมานะครับ และห่างเส้นเทรนเยอะเกินไปนะครับ ในส่วนนี้กราฟก็จะลงมาหาเส้นเทรนนะครับ ลงมาเช็คเทรนก่อนนะครับ ครับในส่วนของ pattern ขาขึ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของ pattern ขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของ pattern ขาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ กราฟเกิดมีแรงเทขายอย่างรุนแรงนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดในส่วนของจุดเช็คราคานะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ บาทนะครับ ก็จะเป็นจุดรองลงมานะครับ ในส่วนของ แนวเช็คราคานะครับ จุดนี้นะครับ เส้นสีแดงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟนะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ มีแนวโน้มปรับตัวลงมาถึงที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ บาทนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดตัดสินนะครับว่าราคาของเหรียญ Luna Classic นะครับจะลงต่อยาวเลยนะครับ หรือว่าแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับจะมีแนวโน้มไปยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟผ่านราคานี้ลงไปได้นะครับ จุดนี้เราก็มาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ในส่วนของแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายพอสมควรนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ บาทนะครับ ก็สำหรับ pattern ขาลงนะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ pattern ขาลงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ กราฟก็ได้ลงมา match กับในส่วนของเส้นสีน้ำเงินพอดีเลยนะครับ ก็ภาวนานะครับ ก็ขอให้กราฟพุ่งขึ้นข้างบนดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ pattern การวิเคราะห์แนวโน้มและ pattern ของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Crypto Moon เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ และเข้ามาติดตามใหม่นะครับ จุดนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยัง ติดตามในส่วนของช่อง Crypto Moon นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในส่วนของการอัปเดตคลิปนะครับก็จุดนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับในส่วนของการอัปเดตแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ